มาจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ มาจ้า มาเก็บเห็ดนำกันเบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะ เบิ่งจ้า อันนี้คือเห็ด อันนี้ข้อยเอิ้นว่าเห็ด เห็ดปวกหลวงค่ะพี่น้อง เห็ดปวกหลวงฝรั่งเด้อจ้ะพี่น้อง ผู้ลางคนก็สิเอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ ก็ว่ากันไปเนาะจ้า นี่คือเห็ดปวกค่ะ ทางนี้เพิ่นก็เอิ้นเห็ดปวกอยู่หลายคนเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งดอกแข็งๆ เลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ ดอกแข็งๆ งามๆ เลยจ้ะ ตุๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่เป็นกอเป็นกอเด้ค่ะ กอหนึ่งก็สิสามดอกสี่ดอกเนาะจ้ะเนาะ กอละสองดอกก็สิดอกตุดอกอ้วน เบิ่งแหน่จ้ะ พุ้นน่ะ งามๆ ค่ะพี่น้อง กำลังพอดีพอดีเลยค่ะ พุ้นน่ะ เฮ้ย สะออนจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ ป่านี่มันมีทุกเห็ดอีหลีจ้า พุ้น เบิ่งอีกสามดอกนี่จ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ กอนี่ก็มีอีกสามดอกตุๆ เลยจ้า ดอกอ้วนๆ สมบูรณ์ขนาดค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ข้อยเบิ่งทีแรก ข้อยเห็นทีแรก ข้อยนึกว่าแม่นดอก ว่าแม่นเห็ดเผิ้ง ว่าแม่นเห็ดเผิ้งขาวเนยจ้าพี่น้อง แต่บ่แม่นจ้า มันเป็นเห็ดปวกเนาะจ้ะเนาะ เห็ดปวกฝรั่งเนาะจ้า เบิ่งค่ะพี่น้อง กอนี่แหม กำลังงามๆ เลยจ้าพี่น้อง สะออน สะออนค่ะ สะออนหลาย เบิ่งแหน่จ้า เอ้ย พี่น้องเบิ่งแหน่จ้า ป่านี่มีหลายอย่างเด้จ้า มีหลายเห็ด โอ้ย ขออภัยเด้อจ้า กล้องข้อยก็สิสั่นๆ ขออภัยหลายๆ จ้าพี่น้อง ข้อยให้อันท่านเป็นผู้ถือกล้องให้เด้นี่ บาดทีนี้ให้เพิ่นถือให้เนาะจ้า นี่จ้าพี่น้อง มา เบิ่งข้อยสิไง่ขึ้นให้เบิ่งพุ้นน่ะจ้าพี่น้อง สมบูรณ์บ่ค่ะ เบิ่งแหน่ สามดอกนี่แม่จ้า เบิ่งแหน่ ดอกตุดอกงาม ดอกอ้วนดีค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ก็จะเอาไปแกงแซ่บกับอีตู่จ้าพี่น้อง <laughs> ข้อยละสะออน พุ้นน่ะ เห็ดปวกฝรั่งจ้า เห็ดปวกหลวงจ้าพี่น้อง เอ้ย มีแต่ดอกใหญ่ๆ อวบๆ จ้า พุ้นน่ะ เอายุมนี่ก่อนเนาะจ้าพี่น้อง เอายุมแรกยุมนี่ก่อน พุ้นน่ะ เบิ่งดอกเขาเด้จ้าพี่น้อง ตาสะออนอุบาทว์ พุ้นน่ะ สองดอกนี่กับปะโทพี่น้องเอ๋ย เอ้ย เนื้อๆ ล้วนๆ เลยจ้าพี่น้อง แกงแซ่บคือหยังนี่เด้อพี่น้อง ผู้ใดสิเอาไปย่างไฟก็หอมหอมเด้อค่ะ เอาไปย่างไฟแบบจี่แหมค่ะ บาร์บีคิวแหมจ้า บ้านเฮาก็สิจี่หอมๆ เนาะจ้ะเนาะ เอ้ย แซ่บคือหยังจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ ดอกแหม ดอกตุดอกงามอุบาทว์จ้า พุ้นน่ะ เบิ่งจ้าพี่น้อง เอายุมนี่ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวจั่งหาเบิ่งอีก เดี๋ยวจั่งย่างต่อเนาะจ้า พุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ เอ้ย พุ้นน่ะจ้า เบิ่งแหน่ ไปจ้า ย่างเบิ่งต่ออีกค่ะ มาพ้อเห็ดเหลืองจ้าพี่น้อง เบิ่งติ ป่านี่ข้อยยังว่าเห็ดนี่ ป่านี่มันมีทุกเห็ดจ้า เบิ่งเห็ดเหลืองเด้อจ้า เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวย่างเบิ่งก่อนจ้า เดี๋ยวจั่งเก็บค่ะ มันมีเห็ดอีหยังแหน่ อันนี้เห็ดอีหยังหัวสีส้ม สีชมพูนี่เนาะจ้า สีโอรส นี่ เบิ่งดอกนี่นี่จ้าพี่น้อง นี่ สีโอรสออก สีชมพูออกโอรสนี่จ้า มันบานเด้อค่ะนี่ โอ้ย จะแม่นเห็ดออกพะโล้พะงานเนาะ บ่คือบ้านคือเมืองเขาแม่ดอกนี่ เบิ่งแหน่จ้า ข้อยบ่ได้ใส่ถุงมือ ข้อยว่าสิถอดออกแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวจั่งใส่ใหม่เนาะจ้า พุ้นน่ะ ดอกนี่แหม เบิ่งแหน่ เอ้ย บานออกมาบ่คือบ้านเพิ่น นี่จ้า ย่างเบิ่งต่อซะก่อนจ้า แหม มาพ้อเห็ดเหลืองอีกแล้วจ้าพี่น้อง เห็ดเหลืองนี่ก็แกงแซ่บเด้อจ้าพี่น้อง จ้า หลาย หลายดอกอยู่จ้า นี่ก็ดอกหนึ่ง หลายอยู่ เลือกเอาจ้า หนูทางเลือก เห็ดมันหลายค่ะ ย่างเบิ่งอีกจักหน่อย เดี๋ยวจั่งเก็บค่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ขออภัยเด้อ บางหันกล้องข่อยสิไวๆ จักหน่อย อันนี้คือเห็ดแดงค่ะ เห็ดกอแดงเด้อจ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ หลายอยู่จ้า หลายอย่างหลายเห็ดจ้าพี่น้อง เห็ดกอแดงเนาะจ้ะเนาะ เห็ดหน้าแดงนั่นล่ะค่ะ เห็ดน้ำหมากนั่นล่ะค่ะพี่น้อง นี่ดอกนี่เฒ่าแล้วบ่เอาจ้า ย่างเบิ่งอีกไหมก่อน ป่านี่มันเห็ดหลายค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ หลายอย่างเนาะ ทางเลือกค่ะ ดอกหนุ่ม ดอกเฒ่า ดอกหยังก็บ่เอา เอาแต่ดอก เลือกเอาแต่ดอกงามๆ หนุ่มๆ เฒ่าหลายก็บ่เอาค่ะ เฒ่าหลายก็ผ่านไปจ้ะ พุ้นน่ะ จั่งแม่นเห็ด สารพัดเห็ดจ้ะพี่น้อง ย่างเบิ่งอีกจักหน่อยจ้ะ พุ้นน่ะ นี่ก็เห็ดแดงจ้ะพี่น้อง พุ้น เห็ดแดงกับเห็ดเหลืองมันอยู่คู่กันแม่จ้ะ เห็ดกอแม่จ้ะ พุ้น เห็ดหน้าแดงกับเห็ดหน้าเหลืองอยู่คู่กัน พุ้นจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ตั้งหลายดอกค่ะ พุ้นน่ะ นั่นก็เห็ดอันนี้เด้อจ้ะ นั่นเห็ดปวกฝรั่งคือกันจ้ะ นั่น มันสิขึ้นไปเอาได้บ่หั่น หม่องหั่นคือชันแท้ นี่ดอกเฒ่ามันจ้าพี่น้อง เห็ดเผิ้งเหลืองเฒ่าจ้า พุ้นน่ะ เฒ่าเปดเฒ่าเปก็มีจ้า เฮ้ย นี่มันหลายซะเห็ดนี่ เทิงเฒ่าเทิงหนุ่มค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เปดเปอยู่พุ้นหลาย พุ้นน่ะ หลาย จั่งแม่นเห็ดหยังแน่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันเห็ดอันนั้นเนาะจ้ะ นั่นสีอันขาวๆ เป็นไข่อยู่นั่นแหมจ้ะ เห็ดไข่มุกแหม นี่ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกนี้อยากบานแล้ว เห็ดไข่มุกเนาะจ้ะ เดี๋ยวจั่งเก็บจ้ะพี่น้อง ไป ข้อยเอาถุงมือมาใส่เก็บเอาก่อนเนาะจ้า พุ้นน่ะ เฒ่า เห็ดหน้าแดง เฒ่า บ่เอา พี่ บาน นี่ เด็กน้อยบ่เอา โอ้ย นี่ดอก นี่ นี่เต็มอยู่นี่ ไม่เอา นี่ หลาย โอ้ย เฒ่า นี่ก็เฒ่า โอเค go there.
จ้าพี่น้อง เบิ่งดอกนี่นะจ้า นี่ ป๊าด ที่โทษที่ไทย ดอกโพด ดอกโพดจ้า พุ้นน่ะ จ้า นี่พี่น้อง เอาอีกดอกนี้ นี่ ดอกน้อย ดอกเล็ก อีกดอกหนึ่ง ดอกข้างบน ข้างบน ข้างบน โอ้ย นี่เฒ่าแล้ว โอ้ย โอ้ย เฒ่าแล้ว ดอกนี้เฒ่าแล้วบ่เอาจ้าพี่น้อง โอน โอน เอาแต่ดอกนี้ ไปจ้า ย่างต่อค่ะพี่น้อง ไป แต่ดอกใหญ่ๆ นี่พี่น้อง เห็ดอีหยังบุนี่ นี่ หลายหลายค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้ เฒ่าๆ เฒ่าๆ มีแต่เฒ่าๆ จ้า เบิ่งเด้จ้า เฒ่าๆ นี่เอาไปเบิ่งกันนะจ้า นี่เห็ดอีหยัง หนุ่มอยู่นี่ นี่ก็เฒ่า เฒ่า เฒ่า ป๊าดโธ่พี่น้องเบิ่งเด้ เฒ่า ไปจ้า พอแล้วจ้า เบิ่งเด้ เบิ่งเด้พี่น้อง บ่ได้ล้นกะต่าแล้วจ้า พอแล้วมื้อนี้จ้า เบิ่งเด้จ้า พุ้นน่ะ ไป